สวัสดีครับ หลายคนอยากรวยเร็วนะครับ เรียกว่า get rich quick หรือ quickly เนี่ยนะครับ ซึ่งมันสิ่งที่ไม่เป็นความจริงแล้วนะครับ อย่าไปเชื่อนะที่บอกว่า get rich quickly เนี่ยนะครับ หรือว่า รวยเร็วๆเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ ไม่ยั่งยืน อาจจะไปเล่นการพนันอาจจะรวยรวยเร็วได้แป๊บหนึ่ง <laughs> ถ้าฟลุกชนะเนี่ยนะครับ แต่ส่วนมาก ไม่เป็นสรณะนะไม่มีโอกาสที่จะเจ๊งได้ง่ายๆ แต่ว่าคนเรามักจะชอบนะครับ นะเห็นคนอื่นก็รวยเราก็อยากจะรวยเร็วบ้าง นะทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็อาจจะต้องไปปล้นเขานะครับ รวยเร็วแน่นอน แต่ก็ต้องติดคุกแน่ๆนะครับนั่นก็คือการที่เราจะรวยเร็วๆเนี่ยมักจะเป็นแบบนั้น เราต้องคิดใหม่นะครับ เราน่าจะ get rich slowly นะ but surely ทำนองนั้นเนี่ยนะครับ slow but sure ที่เราเคยได้ยินเนี่ยครับ จริงๆก็คือ get rich slowly but surely ก็คือ รวยอย่างช้าๆ และแน่นอนยั่งยืนทำนองนี้เนี่ยนะครับ คือความรวยนี่ถือเป็น คำคุณศัพท์เนี่ยนะครับ ส่วน slowly ก็เป็นคำ adverb เนี่ยนะครับ ซึ่งขยายคำคุณศัพท์อีกทีหนึ่ง ดังนั้น ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็เลยใช้ว่า get rich slowly but surely นะแน่นอนนะ รวยอย่างแน่นอนทำนองนั้น คือการที่เราจะรวยเร็วๆเนี่ยนะครับนะบางคนก็อาจจะ ไปทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งดูแล้วหวือหวาเนี่ยครับแล้วก็อาจจะถูกหลอกได้ง่ายๆ เช่นหลอกว่าเนี่ยเราให้เขากู้ยืมเงินไปใช้อะไรหมุนเนี่ยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะได้กำไรดอกผลสูงเหลือเกิน ในความจริงแล้วเป็นไปไม่ได้นะครับ ท่านทราบไหมครับว่าถ้าเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เช่นเราซื้ออพาร์ตเมนต์มาปล่อยเช่าคอนโดมาปล่อยเช่าเนี่ยนะครับ นะอัตราผลตอบแทนสุทธิเนี่ยครับหักค่า เรียกว่าค่าใช้จ่ายหักค่า ดำเนินการต่างๆแล้วเนี่ยนะครับกำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง ในขณะที่ดอกเบี้ยเงินฝาก อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับซึ่งก็คือเราไม่ต้องทำแล้วแค่ฝากเงินแล้วก็เก็บดอกเบี้ยมา แต่ถ้าเราทำอะไรบางอย่างเช่นเราทำไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเราทำโกดังให้เช่า นะอาจจะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อาคารสำนักงาน ก็อาจจะประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างผมมีอาคารสำนักงานให้เขาเช่าเนี่ยครับก็อาจจะได้ผลตอบแทน เป็นประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สิน สมมติถ้าทรัพย์สินมีราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การค้าก็คล้ายๆกันระหว่างนั้นนะครับ หรือว่า อพาร์ตเมนต์ให้เช่าทำนองนี้เนี่ยนะครับ ดังนั้นเราหวังที่ได้กำไรกำไรเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่บอกว่า หก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนต่อปีนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกมีผลตอบแทนได้เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแล้วเนี่ยนะฮะ สิบสองเดือนก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันกำไรอะไรมากมายขนาดนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดคิดไว้ก่อนนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ นะเราจะหวังที่จะได้กำไรกันมากมายขนาดนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ส่วนมากเนี่ยนะครับนะมันจะเป็นการหลอกให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันมีผลตอบแทนสูงเราก็เลยไปลงทุน ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับ หรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ไปลงทุนไปซื้อปล่อยกู้แบบนั้นเนี่ยครับเราอาจจะไปเล่นบิตคอยน์เนี่ยนี่เป็นต้น นะมีผลตอบแทนสูงนะครับอย่างเช่นว่าในระยะเวลาไม่นานไม่ช้าไม่นานที่ผ่านมาผลตอบแทนจะ หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสั้นๆว้าดูแล้วมันจูงใจเหลือเกิน แต่ตามสถิติเนี่ยครับเขาบอกว่า เราเล่นบิตคอยน์เนี่ย มีคนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่รู้สึกตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เสมอตัวนะครับ ที่เหลือส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเจ๊ง ไม่ประสบความสำเร็จเจ๊ง ดังนั้นเนี่ยครับถ้าเราคิดว่าจะไปเล่น บิตคอยน์แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นไปได้ยาก บางคนบอกเอาแล้วลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ไม่เจ๊งอย่างนี้บ้างเหรอไม่นะครับถ้าเราซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างอย่างรอบรู้เนี่ยว่าตรงนี้คุณจะซื้อนะไม่ใช่ว่าเราซื้อส่งเดชเนี่ยนะครับนะมีการศึกษาให้ดีดูความเป็นไปได้ทางด้านกายภาพความเป็นไปได้ทางด้านการเงินความเป็นไปได้ทางด้านตลาด นะความเป็นไปได้ทางด้านข้อกฎหมายนะสร้างสูงได้เท่าไหร่อะไรพวกนี้เนี่ยครับ สำเร็จแน่นอน แต่กรณีของบิตคอยน์นี่ต่อให้กูรูที่ออกมาเชียร์บิตคอยน์เป็นพวกสมุนอาชญากรเชียร์ให้เล่นบิตคอยน์เนี่ยครับพวกนี้ก็ไม่สำเร็จเจ๊งเหมือนกันติดดอยเหมือนกัน นะดังนั้นพวกนี้นี่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ ถ้าเราไปทำธุรกิจที่มันคาดเดาอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็ความเสี่ยงสูงมาก มีโอกาสเจ๊งนะครับ ผมเลยแนะนำบ่อยๆเนี่ยครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแทนที่เราไปนั่งเล่นบิตคอยน์เนี่ยเราไปทำหากินอย่างอื่นดีไหม ทำร้านกาแฟ เนอะหรือทำปาท่องโก๋ขายขายเต้าหวย ถ้าทำไปทำมาพัฒนาฝีมือดีขึ้นเนี่ยครับเราก็อาจจะ สามารถที่จะ สร้างแบรนด์ของเราได้ สามารถขยายกิจการได้ ไม่ต้องทำเองมีคนช่วยทำเราแค่ทำสูตรออกมาก็ประสบความสำเร็จได้แล้ว ใช่ไหมครับมันสง่างามดีนะการที่เราได้สร้างสรรค์อะไรขึ้นมาบางอย่าง ดีกว่านั่งเล่นพวกนี้ นะครับวันวันนึงได้แต่นั่งดูจอนั่งดูอะไรอย่างนี้มัน มันไม่ไม่สร้างสรรค์นะครับบางคนบอกเอาเราเล่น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 เฉยๆเรามีอาชีพหลักอยู่แล้ววันวันนึงเราเล่นอย่างนั้นบ้าง ยิ่งถ้าไม่ตั้งใจเล่นเนี่ยนะครับก็ยิ่งเจ๊งใหญ่ ดังนั้นคิดให้ดีๆนะครับเราคงจะไปนั่งเล่นพวกนี้คงจะไม่ได้ หลายคนเนี่ยชอบใช้เงินของคนอื่นมาเล่น ไม่ว่าจะไปลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยครับนะไอ้การใช้เงินคนอื่นก็มีได้นะ สมัยก่อนในสมัยเดิมๆเนี่ยครับเราเปียร์แชร์ใช่ไหมเล่นแชร์กันอ่ะมีกี่ขาเนี่ยครับเราระดมเงินเพื่อที่เอาเงินเนี่ยไป เรียกว่าลงทุนอะไรต่างๆต้องใช้การเปียร์แชร์กันแต่ดอกเบี้ยค่อนข้างจะแพงนะครับโอเคอย่างน้อยเราได้ทุนมาลงทุนแต่ต้องศึกษาก่อนนะว่าการลงทุนนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะไม่ใช่ลงทุนและเจ๊งบักโกรกก็แย่เหมือนกัน นะ ผมเองก็เคยซื้อบ้านนะครับเคยซื้อบ้านจำได้ว่าตอนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนจะแต่งงานเนี่ย ซื้อบ้านนะซื้อบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งราคาล้านห้า นะแล้วมีเงินดาวอยู่ห้าแสนนะแล้วก็ผ่อนไปเรื่อยผ่อนไปเรื่อย แล้วก็จบภายในเวลาสั้นๆเนี่ยครับนะมีเท่าไหร่ก็โปะไปเรื่อยมันจะได้หมดไวๆนะครับ ผลปรากฏว่าก็สำเร็จ แต่หลังๆที่เราลงทุนเราก็ไม่ได้ใช้เงินลงทุนแบงก์เลยนะไม่ได้ใช้เงินแบงก์ในการไปลงทุน เรามีเงินก็สะสมเงินไปเรื่อย อาจจะกินให้มันน้อยหน่อยนะไม่ต้องกินให้มันหรูหราฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ นะไม่ต้องซื้อรถแพงๆนะไม่ต้องมีคนขับรถ นะไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบวิลิศมาหรามากเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินเยอะ เราก็ ไม่ต้องไปกู้เงินนะครับ หลังๆนี่อาจจะทำ อาคารสำนักงานให้เช่าเป็นหมื่นตารางเมตรเนี่ยนะครับหรือมีโรงแรมของเราเอง นะประมาณ ไม่ถึงร้อยห้องอะนะครับหรือตึกแถวของเราเองเป็นสิบกว่ายี่สิบห้องหรือว่ามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอะไรพวกนี้เนี่ยครับเราก็ไม่ได้ใช้เงิน กู้อะไรพวกนี้นะส่วนมากก็เนี่ย ใช้เงินของเราที่สะสมไว้ในหมองนั้น ซึ่งมันน่าจะทำให้เราสบายใจนะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครนะเราทำมาทำธุรกิจทำไปทำมาต้องเอ่อไปกับดอกเบี้ยหมดอย่างนี้ก็แย่เหมือนกัน นะดังนั้นถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่กู้ นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่กู้ถ้ากู้เราก็กู้แต่น้อย แต่ทุกวันนี้เรากู้กันแบบเต็ม steam เลยเนี่ยครับเราซื้อบ้านเนี่ยกู้ร้อยราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็กู้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนกู้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยอันนี้คงจะไม่ work นะเราก็กู้แต่น้อย นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเราต้องอย่าไปกู้หลายทางนะไม่ใช่กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกู้อะไรสารพัด นะเกิดว่าขาดพึงขึ้นมาหรือว่าตกงานขึ้นมาก็จบแล้วนี้ หรือว่าเราก็อย่าไป คิดแล้วก็ กู้โดยเวลานานๆเช่น สามสิบปีก็ผ่อนมันไปเรื่อยสามสิบปีจริงๆเรามีเงินเท่าไหร่เราใส่เข้าไปนะครับเทลงไป นะเราจะได้เป็นแท้แก่ตัวโดยไวจะได้ไม่สูญเสีย opportunity cost จะได้ไปลงทุนทางอื่นได้ ไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง แต่ทุกวันนี้เราถูกสอนให้ไปซื้อหนุนซื้อนี่เงินผ่อนกันหมดเนี่ยครับอันนี้ก็แย่เหมือนกันแล้วเราจะเอาทุนที่ไหนไปลงทุนใช่ไหมครับมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราหวังจะ get rich quickly <laughs> มันคงจะไม่ได้มันก็ต้อง get rich slowly but sure slowly but surely นะคงจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า นะจะไปลงทุนแล้วก็ หวังจะไปกู้เงินอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ นะมีความเชี่ยวชาญเหลือเกินในการหมุนซ้ายหมุนขวาเข้ากระเป๋ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวาอะไรต่างๆเนี่ยครับนะ เก่งมากในการหมุนเงินอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันปวดหัวเปล่าๆนะค่อยๆคิดจะดีกว่า แต่เราจะทำงานได้เนี่ยส่วนนึงก็ต้องอยู่ที่เราต้องอดออมด้วยใช่ไหมครับ นะเราจะไปใส่เสื้อผ้าหรูเลิศนะเราไปขับรถแพงๆ นะหรือว่าไปใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่สำเร็จ นะแล้วเราก็อาจจะทำให้ลำบากนะครับวันวันหนึ่งนี่ ผ่อนแต่หนี้สินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะ บางคนบอกว่าเนี่ยเราต้องมีความรู้ความสามารถเรื่องกฎของการดึงดูดนะ มันก็กึ่งไสยศาสตร์ไปหน่อยนะกฎของการดึงดูดอะไรแต่บางอย่างก็มีเหตุมีผลนะแต่หลายอย่างเนี่ยมันมันกึ่งไสยศาสตร์ไสยศาสตร์อาศัยความเชื่ออะไรพวกนี้เนี่ยครับนะปลุกปลุกขวัญปลุกบอกปลุกใจตัวเองอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับครั้งคราวจะมีได้บ้าง อันนี้ฝรั่งเขาเรียกว่า เป็นการทำแบบประเภทที่ one time do and die basis one time do and die basis ก็คือแบบว่าทีเดียวไปเลยเลิกไปเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าชีวิตจริงๆเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันต้องมีค่อยๆสะสมกำลังรอคอยโอกาส นะเราต้องค่อยๆซุ่มซ่อนยาวนานสะสมกำลังรอคอยโอกาสไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะไป รวยกัน ฉุกเฉินรวยขึ้นมาอย่างฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยคงจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากนะก็เลยต้องฝากไว้นะครับแต่หลายๆคนชอบมาก อย่าลืมนะ เนี่ยประวัติไม่ใช่ประวัติเรียกว่าหลักฐานมีชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าโรงแรมศูนย์การค้าอาคารสำนักงานโกดัง ทุกอย่างเนี่ยอัตราผลตอบแทนต่อปีเนี่ยนะครับมันก็แค่ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วเลยไปลงทุนได้อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยมันจะได้เหรอ นะมันก็มีแต่การหลอกลวงกันนะครับซึ่งมันไม่ใช่ว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้เสมอไป นะก็เลยต้องฝากเอาไว้เนี่ยครับแต่คนเราทั่วไปชอบนะครับที่เราจะทำยังไงก็ตามที่มันแบบว่า ประสบความสำเร็จนะแล้วก็รวยไวๆมองนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนก็อยากได้นะครับ อ่ะมาดูนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านมี ข้อคิดเห็นอะไรบ้างหรือเปล่านะครับมีไหมเอ่ย อ่าไม่มีนะไม่เป็นไรนะครับถ้ามีความเห็นใดๆก็ฝากบอกได้นะครับอย่าได้เกี่ยวเกรงใจโอ้มี พี่น้องชาวลาวด้วยนะครับเป็นเป็นภาษาภาษาลาวด้วยนะครับ โอ้หลายๆท่านก็ watching อยู่ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ watching อยู่ดูเนี่ยนะครับ ช่วงนี้พอดีจัดงานหลายงานเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้มาไลฟ์เท่าไหร่ วันนี้พอมีเวลาก็เลยขออนุญาตไลฟ์สักหน่อยหนึ่งนะก็เลยขออนุญาตสั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวว่างเรามาไลฟ์กันใหม่ แล้วก็พบกันนะครับสวัสดีครับ